เลย
เอาสามสองหนึ่ง สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้เรา พบกันกับรายการเชฟนัวครับวันนี้วันว่างๆเชฟนัวครับ วันนี้พามากินยัง พวก
ผัดผักบุ้งไฟแดงครับ
ผักบุ้งไฟแดงครับพี่น้อง สูตรเชฟนัวครับนี่ ผัดผักบุ้งไฟแดงยกล้อครับวันว่างๆครับวันนี้วันว่างๆวันว่างๆวีสองครับ รุ่นเก้าที่เก้าสิบเก้าครับวันนี้จะพามายกล้อ ผัดผักบุ้งครับพี่น้อง
วันว่าง
ไป let's go
วันว่างๆ
วันว่างๆครับว่างๆรุ่นเก้าสิบเก้าครับ
โอเคครับ
เอา ถ่ายคลิปนี้เพื่อสร้างเพื่อความบันเทิงนะครับผม ยกล้อได้ที่หน้าบ้านผมนะครับ วันว่างๆครับวันว่างๆ วันว่างๆเชฟโน้ตสวัสดีครับผม วันนี้มาอยู่รายการ เชฟโน้ตคนเข้าครัวครับ
หวานทำครับ
อีพีเท่าไรผมก็จำไว้ครับพี่น้องวันนี้มาเมนู ผัดผักบุ้ง
ไฟแดง
ไฟแดงครับพี่น้องวันนี้เราอยู่กับ อบหน่อยบ้านตากครับแห่งบ้านขี้เหล็กนะครับผม วันนี้มา location เหมือนเดิมครับน้องสานี่ครับ อ้าวฮะเฮ็ด ผักบุ้งไฟแดงเขา ด้วยมากกันเนาะโอ้อุ้ยมันเหี้ยง โอ้โอ้ ด้วยมากกันเนาะ ด้วยอีผมด้วยบ่เด้อพอพอพอ เย่ เอาด้วยมากกันเนาะ เอาน้ำมันเดือดเขายังเอาเครื่องลง คลิปนี้ห้ามลอกเยอะเลียนแบบนะครับคลิปนี้ยี่สิบบวกครับพี่น้อง
วันว่างๆครับพี่น้อง
เอาก็บุ้งยกล้อว่าลงมาครับบุรีเชฟโนดใช้การให้เอาอบ ดิดดิดผักบุ้งคาก่อนเนาะ อ่ะ บุ้งคาก่อน อ๋อ อ่า อันนี้เกลือเชฟโนดนะครับขาดบ่ได้โมมาจาก หิมาลัยนะครับเกลือ เกลือเชฟโนด อ่า พี่น้อง มันได้ปวดดู เอา ตั้งกระทะให้มันหอนๆก่อนพี่น้อง เอา อุ้ยหอนหอนหอนเลย
แห้งมาแห้งครับ
อุ้ย เอา ได้ใกล้ได้ที่แล้วบัดนี้อย่าฝ่าอย่าฝ่า ปวด เอ้ย เนียนเนียนเราห่อผ้าบุ่งใส่ เอ้ปุ๊บ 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 ไปนะทุกคน มาพวกบุ้งไฟแดงเลยพี่น้องเอ้ยวันนี้ โอ้เพียงเพียงพี่น้องโอ้ไฟลุกเลยมาดิโอ้โอ้พัดพัดพัด โอ้ยเหี้ยเหี้ยตัวตกสา เอา เดี๋ยวเราการอะไรไม่ได้พี่น้องกันช้างกันเลย
พี่จอครับ
สุดยอด จากเสียงตายครับ
ไม่ต้องว่างครับไม่ต้องว่าง
วันลง วันลงมาเชียร์นู้นครับโอ้ย จากเสียงตายครับ โอ้โอ้ โอ้ ยอด โอ้ โอ้ ไม่ได้กันดิ เกือบรอด จากเชียงได้ฮะ เออเด็กหน่อยต่ำกว่าสิบแปดปีห้ามลอกเลียนแบบนะครับ ต่างกับความบันเทิง แล้วความมีหานะครับผม โอ้ เย็นนกเปียกเลย ลงน้ำกันนี่ ปวดไหลไฟแบบนี้ โอ้ เอา
มันแม่นสิบ่ได้กินแล้วครับพี่น้อง
อืม เอา
แล้ว
ใส่เกลือเสียบอบ ปันตาก
เวลาบัดนี้
เออ
I am the one, the way your son don't need a gun to get respect up on the street.
นี่ ใส่เกลือครับผม เครื่องปรุงเข้า ผมมีอย่างไรนะครับเขาปรุงเขาปรุงมาแล้วปรุงใส่ ได้ครับ พริกนะครับเขาปรุงใส่กันแล้ว โอ้ยเห็นเลย สุดยอด เอา โอ้ เกือบรอดพี่น้อง เอา โอเค เรียบร้อยแล้วพี่น้อง ให้ชิมกัน action โอเคครับพี่น้องเมื่อกี้เขาก็ทำการ ผัดผักบุ้งแล้วนะครับผม มากันตอนการชิมครับพี่น้อง เอฟ ซี ยังไรครับ เอามา เฮ้ยนี่ยังอยู่เนี่ย เอา กินแบบบ้านๆครับพี่น้องเอา
แซ่บครับแซ่บรับรองแซ่บครับรับรองแซ่บ
ยอดเลยครับ รับรองว่าแซ่บ ลองการชิมเอา โอ้ย เอา ชิมแล้ววงไฟแดงเชฟโนดครับมื้อนี้ จากเชียงตายโอ้หลายแห่งอีพีนี่สุดยอดครับวันว่างๆ ถ้าเขาวุ่งก็ก็
ครับ
อ่า
เป็นไงแซ่บอยู่
สุดยอดครับผมสุดยอด กล่องเลยตามเพื่อครับ
แซ่บครับ
โอ้ ครับผมเจ็บร่วมมื้อนี้สุดยอดครับพี่น้อง เอา ไป ลองให้กินหน่อยครับผม
เดี๋ยว
เมนูบ้านๆครับนี่ ปลาบุ้งเชฟนวลครับ เอา เอ๊ะเอาวะ
แซ่บครับแซ่บ
เอา มีเขาเจ้าเขาสวยจังจานของทีเดียวพี่น้อง ดูไปเลยครับผม โอ้ย เยอะครับวะ อืม ตะเกียบก็มีอันเดียวครับแต่ผมซื้อผมมีผมซื้ออะไรอันเดียวผมนี่ ที่มีคลิปใหม่ๆเบิ่งมาให้เบิ่งเรื่อยๆครับผม ช่วงเมื่อกี้ที่ว่าล่าสุด เอ่อหอยหน้าเห็นปะ หอยหน้าลวกจิ้ม ผมบ่ได้อยู่บ้านครับบ่ได้อยู่บน ก็เลยบ่ได้เฮ็ดคลิปให้เบิ่งพี่น้องก็มาจากกรุงเทพเฮ็ดภารกิจ ครับผม งานสืบสวนสอบสวนสอบสวนยังกับผมวะ สอบสวนเจ้าของเนี่ยครับพี่น้อง ที่ภารกิจหลักครับผมอยู่กรุงเทพ เดือนหนึ่งเมื่อไหร่ลงมา ถ่ายคลิปครับน้องๆนี่ฮะ อ่าคลิปวันว่างๆเชฟโนดวัดผักบุ้ง ไฟแดงไฟใหม่หน้านะครับ อี พี นี้ เจ้าวะ เจ้า
แบบเมื่อวานตะเกียบแล้วครับ
อืมเอาเดี๋ยวกูว่างบาดปุ๊บวัก
อ่ะเริ่มที่แล้วครับ
พี่เก็บครับผมพี่น้อง มากด
ดินไหล
กดไลค์กด subscribe นะครับ
เฮ้ยกดติดไรเฮียยังตะกล้องกดไลยังอีก
อ๋อ
กด subscribe นะครับฝากติดตามนะครับต้อง
กดไลค์
กสิภูมิพลังวัยรุ่นครับขึ้นทางล่างให้ครับขึ้น
พลังวัยรุ่นครับ
กด
ทางล่างให้ครับนี่ทางล่างนี่
ทำกดดินลงแนวนี่ดิ
เฮ้ยยัดเคมันกดแนวนี้ดิ
อ๋อ
เออ
แล้วลงอะไรไปว่า
ฝาก กดไลค์กดแชร์กด subscribe ในช่อง คลิป <laughs> เอาโอเคผมครับผมพี่คลิปครับผมบาย
ครับ
ครับสวัสดีครับผม
Three. วันว่างๆ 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 ว่าง